ถอดรหัสเลขยามนำโชควันที่ 1 กันยายน 2566 ครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเพียงแค่ 555 บาท ตลอดชีพเลยนะครับ สิทธิประโยชน์ของท่านที่จะได้นะครับ 1. เลขเด่นประจำวัน 2. เลขปิงปอง 3. เลขสูตรนำโชค 4. รับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับ พี่ๆสามารถโอนค่าสมาชิกมาที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ ธนาคาร SCB ครับ หรือว่าไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ หลังจากโอนแล้วสามารถแอดไลน์หมอแมนมาได้โดยตรงนะครับ โดยที่ ID Line นั้นเป็นเบอร์โทรนะครับ แต่อย่าไปคลิกที่ช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ให้คลิกที่ช่อง ID นะครับ แล้วกรอกเบอร์โทรลงไปนะครับ หลังจากแอดมาแล้วนะครับ พี่ๆส่งสลิปมาได้เลยนะครับ แล้วแจ้งว่าขอเข้ากลุ่ม เดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่กับผมหมอแมนพลังเลขนะครับ กับคลิปนี้ครับถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับ โอ้โห หลายๆท่านอาจจะแบบเอ๊ะตกใจทำไมหมอแมนงวดนี้โอ้มาไวจังเลย <laughs> นะครับ ก็คลิปเลขยามเนี่ยจริงๆก็เป็นคลิปที่มาเร็วที่สุดในเขาเรียกว่าในรอบนะในแต่ละงวดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเลขอะไรมาก ก็มีเลขวันเลขยามแล้วก็เลขดาวย้ายนั่นเองนะครับซึ่งก็ไม่ได้อาศัยการคำนวณอะไรมากนักนะครับก็จะมาไวหน่อยนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับเลขยามนำโชคเนี่ยเท่าที่สังเกตอย่างน้อยๆเขาจะมา1ตัวใช่ไหมครับ บางงวดก็มา2ตัวนะครับนะ คราวนี้ไอ้ที่มันมา2ตัวเนี่ยควรจะมาคู่กันแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวลูก แมวจะเล่นลูกปิงปองซะแล้ว นะอย่าไปกัดเล่นนะลูกนะ <laughs> อาจารย์แมวนะครับ อาจารย์แบทแมนนะครับอ่ะ <laughs> เดี๋ยวแมวกัดลูกปิงปองนะครับ ก็เลขยามเนี่ยนะครับ คือปกติก็จะมาคู่กันนะมาคู่กันจะเป็น2ตัวบน2ตัวล่างอะไรก็ว่าไปใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยพอหลังๆเริ่มมาตัวเดียวมั่งแล้วก็บางทีมาแยกกันมั่งนะครับอย่างงวดล่าสุดนะครับงวดวันที่16สิงหาคมนะครับ ปรากฏว่าเขามาแยกกันเนาะเขามาข้างบนตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่ง <laughs> หมอแมนให้ไปเนี่ยคราวแล้วให้ไปเลขยามก็คือ462นะครับ462โอ้ยหนูจะเล่นปากกาเหรอลูก แทะปอกปากกาซะแล้ว ห้ามแทะนะลูกนะปากกาแพงนะลูกนะโอ้โห เดี๋ยวเก็บก่อนนะเก็บข้าวของกันนะครับก่อนที่ น้องแมวเนี่ย จะเอาไปทำเป็นอาหารนะครับ ปากกานี้เป็นปากกาแท็บเล็ตนะฮะปากกา iPad นะลูกนะ <laughs> ห้ามเล่นห้ามเล่น เอ้ยสายไฟ โอ้ ครับโดยปกติแล้วนะครับเลขยามนะครับก็จะมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย1ตัวนะครับไม่ว่าจะมาตำแหน่งข้างบนนะครับหรือว่าข้างล่างนะครับแล้วก็บางทีก็จะมา2ตัวก็จะมาคู่กันนะจะเป็นคู่2ตัวบนหรือ2ตัวล่างอย่างนี้ครับแต่ปรากฏว่านะครับงวดที่ผ่านมา <laughs> นะครับงวด16 สิงหาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าเขามาข้างบนตัวหนึ่งนะแล้วมาข้างล่างตัวหนึ่งนะเขาแยกล่างกันมานะครับข้างบนเนี่ยมาเลข2นะครับคราวที่แล้วเนี่ย เลขดาวย้ายเนี่ยเป็นดาวจันทร์เลข2นะครับเขามาเลข2นะครับหลักหน่วยแล้วก็เลขยามเนี่ยยามศุกร์เนี่ยเขามาข้างล่าง2ตัวล่างนะครับหลัก10นะ เขาแยกล่างกันมา <laughs> นะครับโอ้โหอย่างนี้ก็ลำพังเนี่ยก็แหมต้องแผงต้องแปลงกันอยู่แล้วนะคราวนี้เขาแยกร่างกันมาแต่ก็อยู่ในวิสัยที่เขายังมาให้เห็นนะครับเห็นไหมครับว่าเขายังมาให้เห็นคราวนี้สมาชิกเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยสามารถที่จะลองพิจารณาว่าเอาตัวที่เลขยามเนี่ยซึ่งหมอแมนจะให้ใน3ตัวเนาะ ก็อาจจะลองเอาไปจับกับเลขอื่นดูด้วยก็ได้อันนี้ให้แนวทางนะบางทีเนี่ยคือเลขยามมัน fix อยู่แล้ว เลขยามเนี่ยอย่างหวยออกวันไหนก็ต้อง fix เป็นเลขวันนั้นอย่างเงี้ยสั่งออกวันพุธก็ต้องเป็นเลข4อย่างเงี้ยครับ ออกวันเสาร์ก็ต้องเป็นเลข7อะไรเงี้ยคือมันต้องมีเป็นเลขที่ fix อยู่แล้วเนี่ยนะครับซึ่ง เวลาที่สลากออกจริงๆมันไม่ได้ออกเลขเหมือนเดิมตลอดอยู่แล้วนะ วันก็มีแค่7วันใช่ไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยคราวนี้เนี่ยสิ่งที่จะบอกก็คือว่าลองเอาเลขยามเนี่ยที่หมอแมนให้เนี่ยลองเอาไปนอกจากจะ mix กับ เลขยามด้วยกันทั้ง3ตัวแล้วนะครับลองเอาไป mix กับเลขอื่นๆนะที่ท่านรู้สึกว่าเฮ้ยท่านชอบนะครับเป็นการส่วนตัวนะครับหรืออาจจะไป mix กับวันเกิดของท่านก็ได้ง่ายๆนะครับเช่นท่านเกิดวันเสาร์อย่างเงี้ย ถ้าวันเสาร์เฮ้ยทายว่าจะมีโชคใช่ไหมวันเสาร์เนี่ยตัวเลขตัวแทนวันเสาร์คือเลข7ใช่ไหมเอาเลขยามเนี่ยเลข6เนี่ยไป mix กับเลข7เฮ้ยได้6 7 <laughs> อันนี้ยกตัวอย่างนะครับแต่หมอแมนก็วันเสาร์เหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้มา mix แบบนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เผื่อแนะแนวทางให้นะฮะว่าสังเกตนะจากการสังเกตมาหลายๆงวดเนี่ยบางทีมันจะเป็นแบบนี้นะครับนะก็ลองพิจารณาดูนะครับ คราวนี้เนี่ยนะเรามากันที่เลขยามของงวดถัดไปเลยคือวันที่1กันยายน 2566 นะครับนะวันนั้นนะครับวันที่1กันยายนเนี่ยสลากออกตรงกับวันศุกร์นะครับวันศุกร์นี่ก็คือเลข6อยู่แล้วนะครับวันศุกร์คือเลข6นะครับและถ้าท่านจะแผลงนะครับจะแปลงเลขนะครับเลข6สามารถแผลงเป็น9ได้ถ้าท่านจะแผลงตามหลักการคู่ธาตุนะครับเลข6ก็สามารถแผลงเป็นเลข4ได้ด้วยนะครับนี่คือ6 4คู่ธาตุน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเลข6เองเนี่ยเราจะแผลงไปได้2เลขนะฮะแผลงเป็น9ได้แล้วก็แผลงเป็น4ได้นะครับในส่วนของยามที่สลากออกครับนี่ก็น่าสนใจมากเพราะออกตรงกับยามอาทิตย์นะฮะยามอาทิตย์หรือว่ายามสุริชะในภาษาโหรเนี่ยเรียกว่ายามสุริชะสุริชะเนี่ยเป็นอาทิตย์ตัวกลางนะครับคือมันจะมีต้นกลางปลายตอนนั้นประมาณ4 โมงเย็นเนี่ยเป็นอาทิตย์ตัวกลางเขาเรียกเป็นยามของพรานป่านะพรานล่าเนื้อ พรานป่าได้เนื้อมฤคีมฤคีก็คือคล้ายๆแกกวางเป็นสัตว์ประเภทแบบเก้งกวางอะไรพวกนี้นะครับมฤคเนี่ยคือตัวผู้มฤคีคือตัวเมียนะครับก็คือได้เนื้อที่มีมูลค่านะครับแล้วก็อีกศาสตร์หนึ่งเนี่ยในยามหนึ่งก็บอกว่าอาทิตย์ตัวกลางบอกว่าเป็นยามที่เหมาะนะครับกับการที่เดินทางไปทำมาหากินหรือว่าไปทำงานสำคัญนะครับเป็นยามที่ไปแล้วเนี่ยไปได้ไข่เต่าเป็นทองก็คือว่าเหมือน ไปเก็บไข่เต่าแต่ว่าไข่เต่านั้นกลายเป็นทองนะครับมันหมายถึงว่าสิ่งที่ท่านเนี่ยทำอะไรแล้วมักจะได้อะไรฟุกๆนั่นเองนะครับก็คือเป็นยามอาทิตย์นะซึ่งเป็นยามที่ดีด้วยนะครับ เป็นยามที่ดีเป็นยามมงคลนะฮะ ยามอาทิตย์เนี่ยก็คือเลข1นะครับและถ้าท่านจะแผลงนะครับอาทิตย์เนี่ยแผลงเป็นเลข7นะครับ เลข1ดาวอาทิตย์เนี่ยจะแผลงเป็นเลขอื่นไม่ได้นะตามที่หมอแมนดูนะฮะ ตามสถิตินะตามที่สังเกตมานะครับ ถ้าจะแผงเนี่ยแผงเป็น7นะเป็นคู่ธาตุไฟนะครับอันนี้คือ make sense ที่สุดนะครับ และในส่วนของดาวย้ายเนี่ยปรากฏว่าตั้งแต่16 สิงหาคมเนี่ยนะครับยาวไปนะฮะจนถึง1 กันยายนนะครับมีดาวอยู่1ดวงนะครับที่โคจรยกย้ายนะครับนั่นก็คือดาวศุกร์นั่นเองนะครับดาวศุกร์เนี่ยยกย้ายเนี่ยประมาณสักวันที่27นะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวดูเช็คข้อมูลกันให้ชัวร์ก่อนนะครับ ข้อมูลเนี่ยของการย้ายของดวงดาวเนี่ยข้อมูลโหรเนี่ยหมอแมนดูไว้หลายวันแล้วนะครับแต่จำได้นะครับว่า27เนี่ยคิดว่าจำไม่พลาดนะ <laughs> แต่ลองเช็คดูอีกหน่อย นะครับ ดาวศุกร์นะครับโคจรยกย้ายนะครับวันที่27 สิงหาคมนะครับ27 สิงหาคมนะจะไม่ผิดนะครับเวลาที่ยกย้ายก็คือ 10:09 นาทีนะครับ 10:09 นาทีนะคราวนี้ดาวศุกร์พอยกย้ายไปปุ๊บเนี่ยย้ายไปปุ๊บก็ไปพักองศาเลยก็คือว่าย้ายไปแล้วก็ไปสงบไปหยุดนิ่งนะครับคือดาวเนี่ยจะมีพักมนเสิร์ชพักก็คือ พักนี่คือถอยหลังโทษทีพักนี่คือถอยหลังนะครับมนนี่คือหยุดนิ่งเสิร์ชนี่คือเดินไวนะครับดาวศุกร์เนี่ยโคจรไปปุ๊บเนี่ยไปพัก <laughs> พักเหมือนพักร้อนนะครับ วันที่27นะครับเดี๋ยวเราดูให้ละเอียดขึ้นนิดหนึ่งนะครับวันที่27เนี่ยดาวศุกร์โคจรไปพักที่ราศีกรกฎครับคือดาวศุกร์ยกย้ายออกจากราศีสิงห์นะครับตรงนี้ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะตรงที่ว่า เรื่องของการใช้จ่ายการเสียเงินเสียทองแล้วก็การพัดพรากเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับจะปรับตัวดีขึ้น มีผลต่อราศีอะไรราศีสิงห์ราศีกุม นะครับราศีตุลนะครับแล้วก็ราศีเมษนะ ราศีมิถุนราศีพฤษภอย่างเงี้ยครับคือจะปรับตัวดีขึ้นนะครับเรื่องการเสียเงินเสียทองจะน้อยลงเรื่องของความรักที่พลัดพรากหรือว่าอะไรที่มันหม่นหมองเนี่ยจะเบาจะคลายตัวนะครับดาวย้ายแต่ละครั้งเนี่ยก็มีผลนะครับในส่วนของตัวเลขนะครับเมื่อดาวดวงนี้ย้ายใกล้วันสลากออกมากที่สุดแล้วครับคือวัน27เนี่ยเพราะฉะนั้นดาวย้ายก็คือเลข6ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เลข6ครับคราวนี้เนี่ยกลายว่าเราจะได้เลขเนี่ยซึ่งมันเบิ้ลกันนะครับเลขวันนะออกวันศุกร์ก็คือเลข6นะครับเลขยามนะครับออกยามอาทิตย์คือเลข1นะครับเลขดาวย้ายนะครับดาวศุกร์ย้ายก็เป็นเลข6อีกนะครับเราจะได้616 616นะครับ สำหรับสายเบิ้ลสายหามเนี่ย สามารถลองลุ้นตัวนี้ได้นะครับ616นะสายเบิ้ลสายหามทดลองดูได้นะครับแต่คราวนี้เนี่ยหมอแมนคิดว่า เลขเนี่ยเขาจะแผลงจะแปลงมันจะซ้ำๆกันนะครับเพราะว่า6เองก็จะแผลงเป็น9ได้แผลงเป็น4ได้นะครับ นะครับ6เองก็แผลงเป็น9ได้แผลงเป็น4ได้เพราะนั้น เราดูแล้วเนี่ยลักษณะเนี่ยโอเคใครอยากได้เบิ้ลไปได้นะครับใครอยากจะเล่นแบบเฮ้ย616อย่างเงี้ยนะตัดก็16 66อะไรเงี้ยตามอัธยาศัยนะครับแต่ว่าแม่เนี่ยขอแปลงขอแผงสักนิดนึง <laughs> นะครับขอแปลงขอแผงสักนิดนึง นะครับเอาเป็นว่านะครับถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับประจำวันที่1กันยายน2566ครับได้แก่619ครับ619ครับอันนี้คือเอาเป็นว่าหมอแมนเลือกที่เป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวเลยแล้วกันนะครับจริงๆจะเป็น614ก็ได้นะเป็น419อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วแต่นะว่าใครจะเลือกอย่างไรนะครับหมอแมนจะทำชุดแผงไว้ให้นะครับชุดแผงก็ประมาณนี้นะครับเขาจะแผงวนๆกันหน่อยนะครับแล้วก็เลขเบิ้ลจะไปอยู่ในชุดแผงแทนนะครับแต่ว่า3ตัวเลขที่หมอแมนให้เนี่ยขอเลือกเป็น619ก็แล้วกันนะครับอันนี้ชอบส่วนตัวเลยนะแล้วก็จะตาม <laughs> เลข19ก็จะตามต่อเลข69ก็จะตามนะฮะเพราะว่าเลข6ดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์เขาไปอยู่คู่กับดาวพระเกตช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับก็น่าสนใจเอาเป็นว่าน่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะลองนะตามดู <laughs> จะลองตามดูนะเพราะว่าวันที่1กันยายนเนี่ย6กับ9เขาก็อยู่คู่กันด้วยนะครับก็น่าสนใจนะเพราะนั้นเนี่ยลองพิจารณาดูใครเลือกชุดแผงชุดแปลงไม่ได้นะครับก็ ลองเลือกชุดที่หมอแมนเลือกให้ก็แล้วกันนะครับหรือใครจะแบบชอบเลขเบิ้ลเงี้ยคุณก็เบิ้ลได้นะครับ66เอย99เอยอย่างเงี้ยมันสามารถเล่นได้นะ44เองอย่างเงี้ยนะครับก็น่าลอง <laughs> มันเบิ้ลได้เยอะนะครับเอาละครับนะในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ